ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 19 ประจำปี พ.ศ. 2563 เป็นการพบกันระหว่างสโมสรตะกร้อนครปฐมราชนาวี พบกับสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญ
แต้มแรกเริ่มขึ้นครับพุทธิพงษ์ภักดีเสิร์ฟไปสาการเปิดได้แล้วอภิสิทธิ์ครับยกมาให้กับเอกสิทธิ์นาผม
นครปฐมได้แต้ม
แต่ลูกนี้ผ่านบล็อกครับพุทธิพงษ์เสิร์ฟดีสาการก็ถือว่าเปิดเยี่ยมฮะอภิสิทธิ์ยกมาให้น้ำหนักเรียบร้อยมากครับ
นครปฐมได้แต้ม
4-5 สาการเสิร์ฟมาอลงกรณ์ยังเปิดได้ดี ยุทธนายกลูกนี้สูงครับ
เล่นตะข่าย
ซื้อเวลาให้กับทางอลงกรณ์ราวกลางได้ดีมากที่พงษ์เองก็ถือว่าปรับเกมเสิร์ฟของตัวเองได้ดีอภิสิทธิ์เปิดสวยฮะ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ยกมาให้กับเอกสิทธิ์นาผมเตะมุมทะแยงครับลูกนี้
นครปฐมได้แต้ม
วันนี้เสิร์ฟดีจริง สาการสู้ยังเสิร์ฟมาพุทธิพงศ์เปิดสวยมาก ยุทธนายกมาให้อลงกรณ์ราวกลางเตะติดบล็อกเหมือนกันครับอภิสิทธิ์ยกมาให้กับเอกสิทธิ์เตะลูกนี้เล่นมุมตรง ผ่านหลังของตามหลังมาตลอดฮะสาการสู้ยังเสิร์ฟมา
นครปฐมได้แต้ม
อลงกรณ์เปิดได้ดียุทธนายกมาให้ลูกนี้เกือบล้นครับมาติดบล็อกแล้วยุทธนาเองก็
นครปฐมได้แต้ม
พยายามเข้าไปช่วย พุทธิพงศ์เสิร์ฟ เอกสิทธิ์เปิดดีแล้วลูกนี้เล่น sunback ครับมา
นครปฐมได้แต้ม
ความได้เปรียบจะมาอยู่ที่อำนาจเจริญเยอะเลย อภิสิทธิ์ยกมาเอกสิทธิ์โอ้โห มาก็ยังกดลูกนี้ฐานดี
นครปฐมได้แต้ม
เสิร์ฟมาเอกสิทธิ์รับล้นข้ามเลยครับยุทธนายกมาให้ลูกนี้ เอกสิทธิ์บล็อกได้ครับโอ้โหยุทธนาช่วงดิวส์ผัดกันเสิร์ฟโอ้และณรงค์ศักดิ์มาเสิร์ฟหลุดไปเองครับ
นครปฐมได้แต้ม 25-23 เกม
ครับมาลูกนี้
นครปฐมได้แต้ม
พอถามถึงมาเลยครับในต้นเซต2ชัยชนะเองเปิดลูกเล่นยากครับคราวนี้เปิดพอไหวอยู่ ยกไม่สูงมากนัก แต่ว่าเอกสิทธิ์นาผมสายการเสิร์ฟอีกทีหนึ่งณรงค์ศักดิ์เปิดแล้วยุทธนาต้องตามไปเล่นไกลอลงกรณ์โอ้โหลูกนี้ มา
อำนาจเจริญได้แต้ม
จากการเสิร์ฟมาอลงกรณ์โอ้โหลูกนี้ก้มเปิดด้วยศีรษะ
นครปฐมได้แต้ม
จากการเสิร์ฟมาอนุรักษ์เปิดพอได้ฮะ ยุทธนายกลูกมาดีด้วย แล้วอนุรักษ์ดาเองกันต่อครับ9-14พุทธิพงษ์เสิร์ฟมาเอกสิทธิ์เปิดได้
อำนาจเจริญได้แต้ม
อภิสิทธิ์ยกมาให้ลูกนี้ไม่ฝืนเช่นกัน
นครปฐมได้แต้ม
เสิร์ฟมาอีกทีพุทธิพงษ์คราวนี้เปิดได้ฮะยุทธนายกมาให้โอ้โหโดนบล็อกของเอกสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าแต้มเดียวเกมจากการที่ยังเสิร์ฟไปแล้วลูกนี้ได้ผลเลยครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม นครปฐมได้แต้ม 21-12 เกม
นี่ครับ เสิร์ฟจี้เข้าหาอนุรักษ์บุญดาครับคะแนนแรกในชุดแรกนั้นเป็นทางอำนาจเจริญเสิร์ฟวันนี้วิทย์เสิร์ฟไปณัฐวุฒิเปิดได้วุฒิชัยขึ้นเตะครั้งแรกมา ณัฐวุฒิเสิร์ฟไม่แรงแสนไกลยังเปิดขึ้นมาได้สถิต ยกหนีบล็อกมาโป้โหแต่วุฒิชัยครับนี่เก๋าสุดๆวันนี้มิตรเสิร์ฟมาวุฒิชัยคราวนี้เปิดได้
นครปฐมได้แต้ม
หลังสีโรจน์ยกหนีบล็อกมาหัวเสา วันนี้มิตรเอากลับมาได้ครับแล้วแสนไกลเตะ ยังหลบทันนะ
ดี
ชุดนี้ขอสักแต้มได้เปรียบแล้วครับ วุฒิชัยเปิดได้ รังสิโรจน์ยกมาให้ลูกนี้บิดมากเกินอีกวุฒิชัย ไม่ได้โดนนะ เสิร์ฟมาแสงไกล ครับเปิดด้วยศีรษะหลุดออกไปครับที่ต้องจูบตะกร้อนิดนึงเสิร์ฟยอดมาแสงไกลอ่านถูกครับเปิดได้แล้วลูกยกลูกนี้โอ้โหกดต่ำจริงๆฮะ
เจริญได้แต้ม
จับวงเสิร์ฟของตัวเองได้หรือเปล่ารังสิโรจน์โยนไปให้ดีนะแล้วลูกนี้ขึ้นมาบล็อกอ้าวรังสิโรจน์เปิดได้แต่ว่าป้าเนี่ยครับไม่มีใครเข้าไปเล่นนะ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ณัฐวุฒิเองก็ถอยครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟมาวานิมิตเปิดไม่ถึงกระดีมากสถิตยกมาแสนไกลลูกนี้ก็ยังเตะได้เหนือบล็อกครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ณรงค์ฤทธิ์เสิร์ฟอีกทีหนึ่งแล้วเสิร์ฟออกไปครับโอ้โห
นครปฐมได้แต้ม
ดูนะครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟมาโอ้ต้องแก้ไขอีกแล้วครับโอ้แต่แก้ไขเยี่ยม
อำนาจเจริญได้แต้ม
2-5เสิร์ฟปั่นยอด เปิดขึ้นไม่ได้ณรงค์ฤทธิ์แสนไกล เตะสบายครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ได้เปรียบเยอะเลยครับณัฐวุฒิครับยังเปิดได้อยู่ รังสิโรจน์ยกให้คมกิจ เตะผ่านไปได้
นครปฐมได้แต้ม
ณัฐวุฒิเสิร์ฟยังไม่ได้
อำนาจเจริญได้แต้ม
ลองกล้าเสิร์ฟได้เนี่ยครับเสิร์ฟแบบนี้ก็ข้ามอยู่แล้วครับแล้วมาซื้อบล็อกเอาพรหมกิจแก้คำจันทร์ เตะผ่านบล็อกเกมเสิร์ฟของตัวเองอยู่ด้วยนะเนี่ย ครับคมกิจเปิดได้รังสีโรจน์ยกมาให้ลูกนี้
นครปฐมได้แต้ม
ถึงณัฐวุฒิต้องเสิร์ฟเป็นแต้มหมดนะครับ ณรงค์ฤทธิ์ เสิร์ฟดีแล้วลูกนี้ รังสีโรจน์ครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม 21-10
เข้าไป เสิร์ฟมาณัฐวุฒิเปิดพอได้ฮะโอ้โหมุมมันแคบแล้วครับโอ้โหแต่ลูกสะดุดหัวเน็ตแล้วแสงไกล รังสีโรจน์เปิดขึ้นมาได้แล้วคมกิจแก้คำยานเตะยัดใส่บล็อกออก แต้มแรกมาจนได้ครับมาแต่มาแบบใจหายใจคว่ำฮะเสิร์ฟแต้มนี้พลิกเน็ตครับรังสีโรจน์ยกมาหัวเสาแล้วคมกิจโอ้โหยังเกี่ยวมาได้ฮะ
นครปฐมได้แต้ม นครปฐมได้แต้ม
เหมือนจะล้นแล้วนะครับเนี่ย ครับแสงไกลเสิร์ฟได้ดีฮะสถิตยกมาให้ตรงนี้หยอดสวยครับ
อำนาจเจริญได้แต้มเป็นส่ง
อำนาจเจริญครับ วนิมิตเสิร์ฟมา ณัฐวุฒิเปิดได้รังสีโรจน์ยกมาล้นอีกแล้วครับเนี่ยครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม
เป็นแต้มนะครับของอำนาจเจริญครับเกมเสิร์ฟต่อไปนี้ของทางอำนาจเจริญ ได้สักชุดละแต้มครับ
นครปฐมได้แต้ม
แต้มนี้คมกิจวนิมิตก็เปิดลูกเสิร์ฟได้ดีนะ แสงไกล โอ้โหลูกนี้
นครปฐมได้แต้ม
ณัฐวุฒิเสิร์ฟมาเปิดสบาย สถิตยกเนียนๆนะเนี่ยแหละครับแสงไกลดาวเรือง ณัฐวุฒิเสิร์ฟวนิมิตเปิดไม่ถึงกับดีมากแต่สถิตยกให้เนียนมากครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม21-15เกมนักกีฬาเส้นหลัง